ก่อนอื่นทั้งหมด ขอแสดงความยินดี ในการมาของท่านทั้งหลาย สู่สถานที่นี้ ในลักษณะอย่างนี้ โดยเฉพาะก็คือการแสวงหาความรู้ ทางธรรมะ เพื่อไปประกอบ การปฏิบัติหน้าที่การงาน นี่เป็นสิ่งที่นับว่า มีเหตุผล จึงขอแสดงความยินดีด้วย การที่ต้อง มานั่งพูดกันในเวลาอย่างนี้ ก็มีเหตุผลอยู่บ้างเหมือนกัน ส่วนตัวอาตมาก็คือว่าไม่ค่อยมีเรี่ยวแรง นอกจากเวลาหัวรุ่ง อย่างนี้ แล้วก็ควรจะได้ทราบกันว่าโลกเวลาหัวรุ่ง มันมีอะไรพิเศษหรือมีความหมายพิเศษ ถ้าก็เป็นจุดตั้งต้นหรือเลื่อนชั้นอะไร พระพุทธเจ้า เชื่อพระศาสดาเป็นอันมากตรัสรู้เวลาหัวรุ่ง แต่ว่าคนที่ ชอบความสุขในการนอน ก็ยังนอนคลุมโปงอยู่ เขาก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะรู้จักโลก ในลักษณะ หัวรุ่ง นี่เราจึงมาพูดกันเวลาหัวรุ่ง เรื่องที่จะพูดกันในวันนี้ ก็คือเรื่อง ที่กำลังเข้าใจผิดกันอยู่ ซึ่งรู้สึกว่ามีมากมาย แล้วก็กำลังจะมากมาย ขึ้นทุกที่ นั้นเรามา ทำความเข้าใจ ให้ถูกต้อง กันจะเป็นการดี ข้อแรกที่สุดอยากจะปรารภว่า ท่านทั้งหลายที่มีการศึกษาในระดับนี้ ตามปกติก็ใช้แบบเรียน ที่มาจากต่างประเทศ ที่ฝรั่งเป็นคนเขียน มันก็มีความรู้อย่างนั้น แม้ความจริงจะมีอยู่อย่างอื่น ท่านก็ต้องเขียนคำตอบอย่างนั้นไม่งั้นมัน มัน มันตกนี่มันมันมันไม่ได้คะแนนนี่ถ้าไม่เขียนตรงตามที่ ผู้อำนวยการสอบไล่เขาต้องการ สิ่งแรกที่จะทำความเข้าใจก็คือว่าเรื่อง ที่เกี่ยว กับฝรั่งกันก่อน หนังสือหลายเล่มที่ฝรั่งเขียน เขาก็ว่า พุทธศาสนา ไม่ใช่ religion คือไม่ใช่ศาสนา แต่ เป็น philosophy เพราะว่า ใน พุทธศาสนานี้ไม่มีพิธีการไม่มีพระเจ้า ข้อนี้มันเป็นเพราะจะให้ความหมายของคำว่า ศาสนาศาสนานะ ต่างกัน ถ้าท่านทั้งหลายจะพลอย เห็นอย่างนั้นใช้คำอย่างนั้นมันก็จะต้อง เกิดเรื่อง มันจะต้องเกิดเรื่อง แล้วมันผิดที่สุด ในข้อที่ว่าพุทธศาสนา มันไม่ใช่ philosophy แต่ว่าจะไปศึกษากันแบบ philosophy ไม่รู้จักจบก็ได้เหมือนกันแล้วมันก็ไม่มีประโยชน์อะไร นี่ฝรั่งเขาว่าพุทธศาสนาเป็น philosophy แต่เราบอกว่าไม่ใช่ philosophy แล้วก็ควรจะเป็น ศาสนาในความหมาย ของคำว่า religion นั่นแหละด้วย ถ้าเราถือตามคำ อธิบาย ของ นักศาสนาแม้ที่เป็นฝ่ายคริสเตียน ที่อธิบายความหมายของคำว่าลิกหรือว่าเล็ก ซึ่งเป็นรูทของคำคำนี้ ลิกหรือเล็กแปลว่าปฏิบัติหรือแปลว่าผูกพัน นั้น นักปราชญ์หรือผู้สอนศาสนาในยุคก่อนโน้นก็ให้คำ นิยามว่า religion คือ การปฏิบัติ observation ที่ทำให้เกิดการผูกพัน relation กับสิ่งสูงสุด การปฏิบัติที่ทำให้เกิดการผูกพันระหว่างมนุษย์กับสิ่งสูงสุด นั่นคือ religion ดังนั้นพุทธศาสนาก็มีความหมายนี้ สมบูรณ์เต็มที่จึงเป็น religion เพราะว่าถ้าปฏิบัติตามหลักพุทธศาสนาแล้ว ย่อมเกิดการผูกพันกับสิ่งสูงสุด ที่สิ่งสูงสุดจะเป็นอะไรมันก็แล้วแต่ที่ต้องการ สิ่งสูงสุดเป็นพระเจ้าก็เอาสิก็ได้ แต่เรามีสิ่งสูงสุดเป็นนิพพาน คือความดับแห่งทุกข์ โดยประการทั้งปวงเราก็เรียกว่า Supreme Thing ได้เหมือนกันแหละ เอาแต่ว่าให้มันได้ เข้าถึงหรือผูกพันหรืออยู่กับ สิ่งสูงสุดแล้วก็เรียกว่า religion กันได้ทั้งนั้น